ค่ะอาจารย์พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหา เกิดขึ้นในหลายๆจุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไทยเนี่ยค่ะก็เลยอยากจะถามมุมมองของอาจารย์ค่ะว่าปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการรับผิดชอบในกรณีที่สินค้าบกพร่องหรือว่าชำรุดหรือเสียหายเนี่ยค่ะจากการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยค่ะที่ประเทศไทยเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันมีกฎหมายที่ครอบคลุมเพียงพอและเหมาะสมต่อกรณีนี้บ้างหรือเปล่าคะแบบนอกจากมาตรา 463 แล้วมีอะไรอย่างอื่นที่มาทดแทนกันหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่า
อ๋อโอเค
จริงๆแล้วเราจำเป็นจะต้องเพิ่มต้องใส่เข้าไปให้มันครอบคลุมมากกว่านี้
จริงๆต้องพูดว่าเนี่ยประเทศไทยนี่มีกฎหมายเยอะนะเมื่อสักครู่นี้นักศึกษาบอกว่าเนี่ยไอ้ความชำรุดบกพร่องนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องสินค้าไม่ตรงปกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หลายลักษณะ สินค้าแตกหักขึ้นมาอันนั้นเป็นเรื่องชำรุดบกพร่องเนี่ยซึ่งเราก็มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ไหมเช่นมาตรา 472 อยู่ถูกไหมครับซึ่งผู้ขายต้องรับผิดแน่นอนนะทีนี้สิ่งที่ความไม่ตรงปกเนี่ยสิ่งที่มันเป็นความไม่ตรงปกเนี่ยนอกจากสินค้าเนี่ยมันชำรุดบกพร่องตามความหมายของมาตรา 472 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั้นเนี่ยมันยังเป็นไปได้ในลักษณะอื่นไงคือมันไม่ตรงปกลักษณะอื่นที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความชำรุดบกพร่องพอเราพูดถึงความชำรุดบกพร่องนะตามมาตรา 472 เนี่ยเรามักจะเนี่ยคิดว่ามันเป็นความบกพร่องเนี่ยในตัวเนื้อวัตถุเนี่ยฮะใช่ไหมเป็น physical defect จริงๆแล้วเนี่ยในมาตรา 472 นี่ใช้คำว่าชำรุดบกพร่องนะเป็น defect ไง ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วมันยังแคบนะยังแคบอยู่เนี่ยนะซึ่งไอ้ความการที่สินค้ามันมีสภาพที่มันไม่ตรงตามสัญญานี่นะในต่างประเทศเขาเรียกว่าเนี่ย lack of conformity เนี่ยคือการที่ไม่มีความถูกต้องเนี่ยครบถ้วนตามสัญญานั้นมันเป็นไปได้หลายลักษณะ ซึ่งในหลายเรื่องอาจจะไม่ใช่ defect คือชำรุดบกพร่องในตัว เนื้อในตัวเนี่ยทางกายภาพก็ได้นะ ใช่ไหมเช่นเนี่ยถ้ารถยนต์เนี่ยซื้อรถยนต์ซื้อสินค้าแพงซื้อรถยนต์เนี่ยราคาแพงเป็นล้าน CRV เนี่ย มันไม่มีอะไรเสียนะไม่มีเกียร์เสียไม่มีอะไรนะแต่มันขับแล้วมันไม่ smooth อ่ะมันเห็นไหมอันนั้นเนี่ยนะมันไม่ได้เป็น defect นะตามมาตรา 472 นะแต่มันเป็น ความไม่ถูกต้องครบถ้วน เพราะว่าเราซื้อรถยนต์คันนั้นมาเนี่ยไม่ใช่ใช้เพื่อการขับขี่เฉยๆแต่ต้องขับขี่ด้วยความเท่เพราะมันเป็นรถหรูเป็นต้นในกฎหมายต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำคำหนึ่งเนี่ยที่ดีกว่ากฎหมายไทยนะเขาใช้คำว่า fitness นะคือสินค้านี้มันไม่ fit คือมันไม่เหมาะสม ใช่ไหมใช่ไหมทีนี้สิ่งที่จะพูดถึงต่อไปคือว่าโอเคละไอ้ความไม่ตรงปกอ่ะมันเป็นไปได้ในหลายลักษณะ ทั้งเรื่องของความ ชำรุดบกพร่อง ซึ่งเราก็มีกฎหมายรองรับอยู่ในมาตรา 472 ปวพ และอันอื่นนะฮะทีนี้เนี่ยในอันอื่นเนี่ยถามว่าโอเค ผู้ขายรับผิดชอบไหมก็แน่นอนผู้ขายรับผิดชอบ แต่อย่างที่บอกไปแหละ ปัญหาของกฎหมายคือว่าเนี่ยเราเนี่ยบังคับยากเนี่ยคือตำแหน่งแหล่งที่ของผู้ขายเนี่ยใช่ไหมบางทีก็รู้อย่างเช่นของ Lazada มันอาจจะมีที่อยู่ชัดเจนนะแต่ว่าจริง ๆ แล้วพอเราไปบังคับใช้สิทธิ์เนี่ย แต่มันไม่ค่อยได้รับความสะดวกต่างๆนะทีนี้เรื่องพวกนี้นะเพื่อให้ได้รับความสะดวกนี่นะ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ากฎหมายเนี่ยพิเศษนะกฎหมายพิเศษนะไม่ใช่ปพนะปพเป็นกฎหมายพื้นฐานกฎหมายพิเศษเนี่ยบางฉบับก็ยื่นมือมาช่วยเหลือไงฮะทีนี้หลายคนก็คงไม่ทราบเช่นในเรื่องการค้าขายออนไลน์นี่จริงๆแล้วมันมีกฎหมายตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติขายตรงและ ตลาดแบบตรงก็จะเป็นปี 2545 นะครับออกมาตั้งนานและเกือบ 20 ปีแล้วนะครับทีนี้กฎหมายนี้เนี่ยนะชื่อมันก็บอกว่าขายตรงและตลาดแบบตรงไม่ขายตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับออนไลน์หรอกครับขายตรงเนี่ยเช่นแอมเวย์แต่สมัยก่อนเช่นกิฟฟารีนตรงนี้ใช่ไหม
ขายแบบ เป็นเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ย
มิสทีนะเป็นเครือข่ายถูกต้องครับทีนี้ไอ้ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์เนี่ยก็คือการทำตลาดแบบตรงที่เราเรียกว่า direct marketing ถามว่าทำไมเนี่ยการทำตลาดแบบตรงนั้นเนี่ยจึงเกี่ยวข้องนะฮะอันนี้ต้อง
อื ม
นักศึกษาต้องไปดูในนิยามของกฎหมายตัวนี้นะครับเนี่ยกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันเขียนอย่างนี้นะครับว่า ตลาดแบบตรงเนี่ยมันมีนิยามกฎหมายนะครับ ตลาดแบบตรงเนี่ยนะหมายความว่าการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการสื่อสารข้อมูลเพื่อเสนอขายสินค้าหรือบริการโดยตรงต่อผู้บริโภคซึ่งอยู่ห่างโดยระยะทางและมุ่งหวังให้ผู้บริโภคแต่ละรายตอบกลับเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ นะตลาดแบบตรงนั้นก็แสดงว่าเนี่ยเห็นไหม
อืมก็คือ
การที่เราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาก็ดีเนี่ยนะเปิด IG ขึ้นมาเปิด Facebook ขึ้นมาและมีการลงข้อความเสนอขายสินค้าเนี่ย ใช่ไหมมันเป็นการนำเสนอข้อมูลไปยังผู้บริโภคซึ่งอยู่ห่างระยะทางและมุ่งหวังให้เขาตอบกลับมาเช่นมุ่งหวังให้เขาเนี่ยนะ จะมา place order สั่งซื้อสินค้าและลักษณะของมันเนี่ยก็เป็นการทำตลาดแบบตรง
อืม ใช่แบบตรง
ถูกต้องครับทีนี้เมื่อเป็นการทำตลาดแบบตรงเนี่ยนะกฎหมายก็ยื่นมือเข้ามาคุ้มครองเป็นพิเศษเนี่ยซึ่งก็มีกลไกมากมายทีเดียวนะแต่กฎหมายตัวนี้ถ้าเล่าให้ฟังแบบย่อๆเลยนะครับเรา ตราขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยโดยเอาโมเดลเนี่ยมาจากยุโรปละยุโรปก็มีกฎหมายกลางที่เขาเรียกว่า
อืม
directive แหละครับตอนนั้นเนี่ยมันจะมี directive ปี 1997 อยู่ในเรื่องของเขาเรียก distant contracts นะสัญญาทางไกลนะครับ นะแล้วก็ไปลอกกลไกต่างๆในกฎหมายยุโรปมาสมัยปี 97 นะซึ่งกฎหมายเราออกมาปี 45 ถูกไหมครับเนี่ยทีนี้ในยุโรปเนี่ยนะกลไกต่างๆที่เราลอกมานั้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แต่ยุโรปก็เดินหน้าต่อไปเนี่ย พอในปี 2011 เนี่ยเขาออกกฎหมายตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น directive กฎหมายกลางเนี่ยในเรื่องของสิทธิผู้บริโภค Consumer Rights Directive นะฮะ ของเราเนี่ยลอกกฎหมายยุโรปมาปี 97 นะ20 ปีที่แล้ว ยุโรปเดินหน้าไปอีก 19 เรายังอยู่ที่เดิม <laughs> นี่คือเนี่ยสภาพการในประเทศไทยนะครับทีนี้เนี่ยพอกฎหมายเราอยู่แม้กระทั่งกฎหมายเราอยู่ที่เดิมนะเรายังไม่ใช้กลไกคุ้มครองที่มีอยู่ในกฎหมายเดิมของเราเลยอ่ะใช่ไหม เราย่อๆเนี่ยกลไกเนี่ยนะบางประการที่มีอยู่นั้นก็คือหนึ่งเนี่ย การกำหนดให้มีรายละเอียดการซื้อขายเพราะว่าการตัดสินใจซื้อของออนไลน์นี่มันต้องมีรายละเอียดที่จำเป็น สองนี่นะกฎหมายให้สิทธิประการสำคัญประการหนึ่งที่เขาเรียกว่าสิทธิ์ในการเลิกสัญญา สิทธิเลิกสัญญาดังกล่าวนี้เนี่ยนะเขาเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าเนี่ยนะมันจะมีเวลาเปลี่ยนใจอ่ะเขาเรียก cooling off period ก็คือว่าเป็นการคิดว่านะการค้าขายออนไลน์เนี่ยตัดสินใจรวดเร็วไงแล้วก็ให้เวลาปรับเปลี่ยนใจได้อ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนใจได้ภายใน7วันนะใช่ไหมฮะทีนี้มาดูเรื่องแรกก่อนคือเรื่องของ รายละเอียดเนี่ยใช่ไหมกฎหมายนี้เนี่ยบังคับเยอะแยะเลยนะว่าโอเคล่ะใช่ไหมว่า เอกสารการซื้อขายอ่ะนะใช่ไหมต้องมีการจัดส่งให้ผู้บริโภคด้วยนะต้องระบุผู้ซื้อผู้ขายต้องระบุวันซื้อขายต้องวันที่ส่งมอบสินค้ารวมทั้งสิทธิ์ในการเลิกสัญญาเห็นไหม ทีนี้ในห้องนี้เนี่ยนะที่ฟังอยู่เนี่ยหรือผู้ชมผู้ฟังที่มาฟังทีหลังเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงซื้อสินค้าออนไลน์ล่ะ เคยได้รับเอกสารการซื้อขายเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยที่กฎหมายบังคับไว้ไหม ที่ต้องบอกชื่อผู้ซื้อผู้ขายต้องบอกวันซื้อขายต้องบอกวันที่ส่งมอบ รวมทั้งแจ้งให้ทราบถึงสิทธิ์ของผู้บริโภคในการเลิกสัญญาซึ่งกฎหมายเนี่ยบางกฎหมายกำหนดว่ามีสิทธิ์เลิกสัญญาได้ภายใน7วันนะ เนี่ยใช่ไหมฮะ7วันนี่นะนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูในกฎหมายนิดหนึ่งนะสิทธิในการเลิกสัญญาได้นี้เนี่ยนะ เลิกสัญญาได้ภายใน7วันนะ นับตั้งแต่เนี่ยวันที่ได้รับสินค้าหรือบริการเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นับตั้งแต่วันไหนจะเข้าใจว่านับตั้งแต่วันที่ได้รับสินค้าหรือบริการนั้นเนี่ย เราเคยตระหนักถึงสิทธินี้ไหม เห็นไหมสินค้าไม่ตรงปกนี่นะเรามีสิทธิ์เลิกสัญญาได้เลยนะจริงๆถึงไม่ตรงปกเองก็ยังเลิกได้เลยนะไม่ตรงปกก็เลิกได้ตรงปกยังเลิกได้เลยเพราะอันนี้เป็นสิทธิพิเศษที่กฎหมายให้ไว้โดยที่มีพักต้องมีฝ่ายได้ผิดสัญญาเลยอ่ะเพราะว่า หลักคิดก็คือว่าเนี่ยเวลาเราซื้อของเนี่ยออนไลน์เนี่ยเรามักจะตัดสินใจรวดเร็ว กฎหมายก็เลยให้โอกาสเปลี่ยนใจนั่นเองพูดง่ายๆนะเนี่ยใช่ไหมครับทีนี้ในเมื่อสิทธิ์ดังกล่าวนี้เป็นสิทธิ์สำคัญมากยุโรปก็เดินหน้าต่อไปนะเขาเปลี่ยนจาก7วันเป็น14วันหมดเลยนะครับ ในตอนนี้นะ แล้วก็ยังลงโทษผู้ขายด้วยนะเขาบอกว่าถ้าผู้ขายเนี่ยไม่ได้ แจ้งให้ผู้บริโภคนะผู้ซื้อทราบถึงสิทธินี้นั้นเนี่ย เวลาเปลี่ยนใจเนี่ยนะขยายไป12เดือนเลยด้วยซ้ำเห็นไหมครับอันนี้เห็นมันมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากเลยนะผู้บริโภคนั้นสามารถเปลี่ยนใจได้และกฎหมายของเราเนี่ยบอกว่าถ้ามีการใช้สิทธิ์ดังกล่าวนี้เนี่ยผู้ขายจะต้องคืนเงินนะ ถ้าไม่คืนเงินจะต้องจ่ายดอกเบี้ย เห็นไหมในที่นี้เนี่ยผู้ที่ซื้อสินค้าออนไลน์นี่เคยตระหนักถึงสิทธิ์เหล่านี้ไหม เนี่ยและผู้ขายเนี่ยเชื่อว่าผู้ขายนี่นะจำนวนมากแหละเขารู้เนี่ยว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ทราบถึงสิทธิ์เหล่านี้หรอก ดังนั้นผู้บริโภคที่มาต้องขอเนี่ยนะเลิกสัญญาและขอคืนเงินแล้วเนี่ยเรียกร้องให้เขาเนี่ยจะต้องคืนจะต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยถ้าคืนเงินช้าตามที่กฎหมายกำหนดนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไง ใช่ไหม
อืมค่ะอันนี้ก็คือประเด็นคือเราเอากฎหมายมาจากต่างประเทศแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ยังมีสิทธิ์ในแบบ
นี่นะมันก็เลย ว่า
cooling off period อยู่เหมือนกัน
ก็ยังมีสิทธิ์อยู่
ใช่ไหมคะไอ้7 วันเนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆในเชิงปฏิบัติแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้ทำเหมือนกันทั้งที่ในต่างประเทศก็เปลี่ยนเป็น14แล้วก็มีถึง12เดือนในกรณีที่แบบว่าผู้ขาย
7 วัน ใช่ถูกต้อง ต้อง อย่าว่าแต่ 14 วันเลยครับ7
ยึกยัก
วันของเราเองก็ยังไม่มีผลบังคับใช้ในทางความเป็นจริงเลย
อืม
ใช่ไหมเวลาเราได้รับเนี่ยนะไอสินค้ามาที่บ้านเราอ่ะใช่ไหมแล้วก็ อาจจะมีการแนบกระดาษมาแผ่นหนึ่งเนี่ยในกระดาษนั้นเขียนให้เราทราบถึงสิทธิ์ ในการคือในการเปลี่ยนใจไหม ผมเองก็เป็นผู้บริโภคเนี่ยสินค้าออนไลน์อยู่พอสมควรนะฮะก็ไม่เคยเห็นนะครับถึงแม้เรารู้อยู่แล้วก็ทดสอบว่าเนี่ยมีผู้ขายรายใดปฏิบัติตามกฎหมายบ้างแทบไม่มีนะและกฎหมายยังเขียนต่อนะครับว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้นั้นเนี่ยสัญญาซื้อขายไม่ผูกพันผู้บริโภคเห็นไหมครับ นั้นเราก็มีทางออกตั้งเยอะแยะแต่ว่าเนี่ยคือพอเรามีทางออกเยอะแยะนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยตระหนักถึงสิทธิ์ที่เรามีอยู่ไง นะครับแล้วก็ บางคนตระหนักนะแต่พอไปเรียกร้องอ่ะใช่ไหม ตำแหน่งแหล่งที่ของผู้ขายอยู่ที่ไหน แต่
เป็นความยุ่งยากในกระบวนการไปใช่
มันมีความยุ่งยากไงใช่ไหมดังนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคต้องมาดูแลด้วยไงฮะใช่ไหมครับในต่างประเทศเนี่ยนะเนี่ยเขามีองค์กรพวกนี้นะค่อนข้างจะแข็งแรงนะฮะ อย่างเช่นเขามีการนัดขึ้นมานี่ทำเขาเรียกว่า Internet Sweeping Day นะคือในวันหนึ่งนัดกันมาเลยนะฮะผู้ที่ทำหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่ตามกฎหมายนั้นเนี่ยในการคุ้มครองบริโภคนั้นเนี่ยมา surf เว็บไซต์ดูซิหรือมาดูในแอปพลิเคชันต่างๆซิว่ามันมีเนี่ยนะสื่อสังคมต่างๆที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเยอะไหม อย่างเช่นเนี่ยไม่ได้แจ้งข้อความดังกล่าวนี้ผู้บริโภคทราบเป็นต้นเนี่ยแต่ถ้ามันมีนะเขาก็ส่งข้อความเตือนว่าโอเคคุณทำผิดกฎหมายนะคุณเปลี่ยนคอนเทนต์ของหน้าเว็บไซต์คุณนะไม่งั้นแล้วเราดำเนินการ แล้วได้ผลนะ
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยเราเคยเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยไหม
ไม่ค่ะ
ยากมากนะยากมากนะซึ่งก็เห็นใจสคบเหมือนกันสคบบอกว่าโอ้โหนะเรามีบุคลากรมีแค่นี้ไม่เพียงพอหรอกนะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคุณจะเอาสิ่งนี้มาอ้างตลอดไปก็คงไม่ได้ครับ
เยอะ ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ใช่